KitchenMe สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนู healthy จากเต้าหู้มาฝากเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เราไปเตรียมเต้าหู้นะคะ แล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นๆ วันนี้ก็ใช้เป็นเต้าหู้อ่อนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับนิ่มจนเละนะ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วก็เราจะเอาซีอิ๊วขาวนะคะ มาทาให้ทั่วๆเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ จากนั้นก็จะนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็อุณหภูมิสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที จนมันเซ็ตตัวค่อนข้างแข็งนิดๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงอย่างอื่นต่อเลยค่ะ เราก็จะไปโขลกพริกค่ะ มีตะไคร้ แล้วก็กระเทียมค่ะ พอโขลกทุกอย่างละเอียดแล้วนะคะ ก็จะใส่หอมแดงลงไปโขลก หอมแดงไม่ต้องโขลกละเอียดมากนะคะ แค่บุบให้แตกๆก็พอ จากนั้นเราก็จะนำไปคั่วในกระทะนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปเล็กน้อย คั่วไปเรื่อยๆจนเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเราจะใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดเพื่อนๆสามารถใช้เห็ดได้ตามชอบเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นก้านของต้นหอมนะคะ คั่วไปสักพักนึงก็จะเริ่มแห้งเนาะ สามารถเติมน้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ใส่ผักอื่นๆตามลงไปเลยค่ะ ก็จะมีกะหล่ำปี เพื่อนๆสามารถใช้ผักตามชอบได้เลยนะคะ เรามีกะหล่ำปีแล้วก็จะมีถั่วงอกค่ะ สำหรับเครื่องปรุงวันนี้เราก็จะมีซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าได้ที่แล้วก็ใส่ใบมะกรูดตามลงไปผัดสักครู่หนึ่งก่อน สำหรับเมนูนี้แนะนำว่าใบแมงลักควรมีนะคะ เพื่อนๆมันจะเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ ก็จะทำให้รสชาติดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นใบของต้นหอมด้วยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเต้าหู้ที่เรานำไปอบในหม้อทอด ใส่ทุกอย่างลงไป จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันสักครู่หนึ่ง แล้วก็ให้เราปิดเตาได้เลยค่ะ เมนูง่ายๆอร่อยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบทานปลาร้าสามารถใส่ปลาร้าได้ด้วยนะ ลองดูค่ะ